สำหรับใครที่อยากได้รูปโปรไฟล์น่ารักน่ารักเท่ๆ ไปใช้ในแบบที่ไม่เหมือนใคร สามารถสั่งทำได้ในร้าน SugarBie ในราคา sur นั้นจะอยู่ที่ 100 บาท ส่วน killer นั้นจะอยู่ที่ 150 บาท เพราะด้วยความรายละเอียดมันเยอะ เขาก็เลยคิดเพิ่มนะครับ ถ้าใครบอกว่ามาจากช่อง FirstBlood จะได้รับส่วนลดในราคาพิเศษ ถ้าใครอยากได้โปรไฟล์เท่ๆอย่าลืมคิดถึง SugarBie นะครับผม ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง FirstBlood วันนี้ก็จะมาสอนแนวทางการเล่นหน้าผีนะครับหรือ Ghost Face นั่นเอง วันนี้ที่เอามาเล่นนั้นเพราะได้มีคนขอว่าให้เล่น Ghost Face ให้ดูหน่อย แล้วพร้อมกับอธิบายให้เข้าใจด้วย ซึ่งผมนั้นก็ทำคลิปนี้เพื่ออธิบายให้เข้าใจกันเลยนะครับผม Ghost Face นั้นก็จะมีอยู่ 2 skill นะครับ skill แรกก็คือเข้าโหมด stealth นะครับ เวลาที่เข้าโหมด stealth นั้นจะทำให้ sur ไม่ได้ยินเสียงหัวใจพร้อมกับไม่เห็นไฟแดงของฆาตกรนะครับ เพราะปกติอะถ้าเห็นไฟแดงก็คือจะรู้ระยะในการโจมตีของฆาตกร หรือจะทำให้รู้ว่าฆาตกรเดินอยู่ข้างหน้าซ้ายขวาอะไรหรือเปล่า ซึ่งมันก็ดีมากๆไว้สำหรับคนที่กำลังจะจุกไม้สูงๆอยู่อะไรประมาณเนี่ยครับก็จะทำให้ sur นั้นโดนหลอกง่ายมาก ส่วน skill ที่ 2 นั้นก็คือดูนะครับหรือถ้ามองนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะดูได้นั้น เราต้องเข้าโหมด stealth ก่อน นั่นก็คือในตอนที่เรา stealth นั้น เราต้องกดคลิกอีกทีเพื่อเป็นการดูด survivor ถ้าเราดูดจนเต็มนั้น เราจะสามารถตี sur ทีเดียวล้มได้เลย ซึ่งมันทำให้เกมนั้นไวขึ้นเป็นอย่างมาก แต่การที่จะดูดให้เร็วขึ้นนั้น เราต้องเอียงตัวดูด
แล้วมันกดปุ่มไหนอะพี่ ถึงจะเอียงตัวดูได้
ง่ายๆครับ เพียงข้างหน้ามันเป็นสิ่งกีดขวาง แล้วเราฉลับทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ตามที่เราต้องการ ถ้ามันขึ้นตรงแถบล่างว่าเป็นท่าเอียง ก็คือถ้าเรากด skill อีกทีก็คือจะเป็นการเอียงตัวดูดครับผม แนะนำเลยนะครับ ถ้าอยากให้เกมไวเราพยายามเอียงตัวดูดมากกว่านะครับ อย่ายืนดูดเฉยๆ นอกจากจะทำให้เรา stealth แตกแล้ว เราจะทำให้เราดูดช้าด้วย ถ้าเราดูดไว้ครึ่งหนึ่งแล้ว ถ้าเราตีหลอดอันนั้นอ่ะมันจะหายไปเลย ซึ่งเราจะดูดฟรีเปล่าๆ ซึ่งถ้ามันเป็นทางโล่งๆเรา stealth เข้าไปหาเลย ไม่ต้องดูด ถ้าดูดไปยังไงก็เสียเวลาอยู่ดี หลักการใช้ skill ของ Ghostface ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก่อนที่เราจะไปดู perk นั้น รบกวนคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม อยากให้เล่นอะไรหรือไม่เข้าใจตรงไหน รบกวนเม้นด้านล่างเลยนะครับผม เพื่อผมจะทำคลิปสรุปให้ดูกันนะครับครับผม perk แรกนั่นก็คือความบาดหมางนะครับ ความสามารถนั่นก็คือเมื่อ sur ปั่นไฟ 2 คนขึ้นไป จะแสดงออร่าเครื่องเป็นสีเหลืองพร้อมกับเตือนเราทำให้เรานั้นไปหาพวกเขาได้ง่ายขึ้น perk ที่ 2 นั้นก็คือสั่นกลัว หลังจากที่เราอุ้ม sur เครื่องปั่นไฟทุกเครื่องจะทำการคุมเป็นเวลา 16 วินาที ส่วน sur ที่ปั่นนั้นจะไม่ทำการคุม ซึ่งมันก็ดีมากๆ ยื้อเกมนิดนึง พร้อมกับรู้ได้ว่า sur กำลังปั่นเครื่องไหนอยู่ เพราะมันไม่คุม เราก็สามารถไปหาเครื่องนั้นได้ทันที perk ที่ 3 นั้นก็คือ perk บาร์บีคิวทำหน้าที่คือเวลาที่เราแขวนนั้นจะทำให้เราเห็นออร่าผู้รอดชีวิตที่อยู่ไกลจากตะขอ 40 เมตร เป็นเวลา 4 วินาที และทุกครั้งที่เราแขวนเรายังได้แต้มโบนัสเพิ่มอีก ถ้าเราแขวน 4 คนนั้นจะทำให้เราจบเกมนั้นจะได้แต้มคูณ 2 เลยทีเดียว perk สุดท้ายนั้นก็คือเสียงแหบดังที่ทำให้เรานั้นได้ยินเสียงเจ็บที่ดังขึ้น ที่ผมใส่อย่างนี้ไปเพราะด้วยความที่ Ghostface นั้นยังเวลน้อยอยู่ ก็เลยใส่เท่าที่มีก่อน และส่วน add-on ชิ้นแรกนั้นก็คือปากกาเคี้ยวปอกทำให้เรานั้นเข้าโหมด stealth ได้ไวขึ้น ลดการ recharge เป็นเวลา 4 วินาที ส่วนอันที่ 2 นั้นก็คือสมุดที่อยู่ของโอเซนความสามารถนั้นก็เหมือนปากกาเคี้ยวปอกเลย แต่แค่ลดเป็นเวลา 3 วินาที ซึ่งใส่คู่กันแล้วจะไวขึ้นมากกว่าเดิมเป็นเวลา 7 วินาที ซึ่งจะทำให้เรานั้นเข้าโหมด stealth ได้ไวโคตรๆผมว่าน่าจะเป็น add-on ที่ดีสำหรับของ Ghostface แล้ว งั้นเราจะไม่เสียเวลาแล้วนะครับ เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า Let's go เคยใช้ตั๋วเล่นฟรี Legion เจอคนจูเก่งๆได้ และยากมาก นั่นแหละครับที่ผมบอกก็คือ Legion อ่ะควรมีกั้นหน้าต่างมากๆ โคตรควรมีอ่ะ ผมบอกเลยถ้าเจอคนจูเก่งอ่ะยังไงก็แพ้ทางเขากั้นหน้าต่าง แต่ถ้าเรื่องวนไม้เงี้ย อันนี้คือขึ้นอยู่กับเทคนิคเราแล้วว่าเราจะแก้เกมยังไง ก็คือเรา moonwalk หรือการหลอกไฟเงี้ยเราดีแค่ไหน ถ้าเรา moonwalk หรือหลอกไฟดีอ่ะ คนเล่นเก่งๆไงก็น่าจะหลงอยู่ โอเคหาคนก่อนเลย พรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ได้ stream นะ น่าจะเป็นคลิปลงแทนอะ เดี๋ยวก่อนเลยกัน ฮัลโหล เฮ้ยจะแดงแล้ว ขอนิดเดียวเพื่อน เรื่องคอมอง มึงเสร็จกู โดด งงว่าขึ้นได้ไง งง ยืนงงในดงอะไรไม่รู้ กองฟางแล้วกันนะ <laughs> โอเค ตอนนี้คุมเครื่องละ คุมเครื่องข้างในโรงงานไม่คุม แปลว่าเขาปั่นกันอยู่ โอเค ตรงทุ่งนา แล้วก็ตรงโรงงานเขาไอ้นี่กัน ปั่น เฮ้ย จะปลดเฟสฉันเหรอ ใจเย็นเดโอ้โห ปลดเฟสได้ไงวะ กลางทุ่งข้าวสาลีนั้นอะ แอบทำไม เอ้ยเขาไฟฉายจีผมอะ ผมไม่ใช่เดเลนะที่คุณต้องไฟจีแล้วคุณใจนี่อะ โอเค โอเค เขาไม่เห็นไฟเห็นปะ คือเขาเลยเข้ามาหา เนี่ยแหละ ข้อดีของ Ghostface มันเก่งได้แบบ เก่ง ถามว่าเก่งพอๆกับ The Wraith ไหม เก่งพอๆกับ The Wraith แต่ไม่วิ่งไวเท่ากัน วิ่งไวไม่เท่ามัน พูดอย่างนี้สิ ดูด เอาเนียนเนียนเนียนเอ้ยโหนิดเดียวเองโถเพื่อน โอ้แล้ว Ghostface เพจเก่าเลยนี่หว่า ถ้าแบบว่าเราไม่ได้เก็บ stack ไว้อะ เราตีปุ๊บก็คือยังไง stack ก็หาย โอ้หยาบละ มีกุญแจเหรอ ไม่มองหลังเหรอแต่หาเปล่า ไม่มี เอ้าแล้วคนจีนนะคอนดิ้นทำไมอะ เขาไม่ได้เป็นเขาไม่อยากเล่นแล้วเหรอเกมน่ะ อย่าปลดเฟรมไม่ได้ อย่าปลดเฟรมฉัน โอเคอันนี้ก็ถือว่าอยู่แล้ว โอเคได้เสียง ขอบคุณครับ มองอะไร <laughs> ไอ้นี่น่าจะคนไม่ใช่บอทแล้ว อันนี้คือแบบว่าผมน่าจะ stream น่าจะ พูดว่าไงดีอะน่าจะ stream วันสุดท้ายแล้ว เพราะเดี๋ยวแฟนก็ไม่อยู่ แล้วก็กลับต่างจังหวัด ผมก็บวชแต่ไม่มี iPhone ใช้ ลำบากมากเลยครับผม ไม่น่าจะได้ stream น่าจะเป็นทำเป็นคลิปคอนเทนต์แทนนะ ก็คนที่ดูในไลฟ์อยู่ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับผม ทำคลิปทุกวันมีสาระ ถ้าคุณแบบอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวละครไหนเดี๋ยวผมทำคลิปเป็นสรุปให้ดูเลยนะครับผม ผมปักหมุดไว้แล้วครับผม เรื่องช่อง YouTube โอเค รีบเครื่องก่อน เราต้องฆ่าเฉาก๊วยให้ได้เฉาก๊วยไม่มีกุญแจ โอ้ขยับไมค์ก่อน ผมดูวันแรกถ้าจะหนีไม่ stream ละ <laughs> ไม่คือผมตอนนี้คือต้องเข้าใจนะ คือผมใช้ iPhone แฟนไง แต่ผมยังทำคลิปอยู่ ผมไม่ทิ้งคนดูหรอกผมก็ทำคลิปนะ ต้องเข้าใจนะว่า iPhone ที่ผมใช้อยู่ไม่ใช่ของตัวเองไงมันของแฟน แฟนผมก็จะกลับต่างจังหวัดอ่ะ เพราะด้วยความที่มหาลัยเพิ่งปิดเทอมเงี้ยเราก็ต้องกลับบ้านกันไง ผมก็ต้องกลับบ้าน ผมก็ต้องบวชอายุ20อ่ะเขาเรียกบวชอะไรสักอย่างนั่นแหละ ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้น แล้วคือจะมาอีกทีตอนไหน น่าจะถ้าคิดไว้นะถ้าจะ stream กลับมา stream แบบจริงจังน่าจะ อีก2 เดือนหน้า แต่ยังไงเดี๋ยวผมไปติดตาม YouTube แทนนะครับ โอ้ขอบคุณมากครับ request ได้นะแบบว่าในคอมเมนต์อะแบบว่า เล่นตัวนี้ให้ดูหน่อยครับ ไม่เข้าใจตรงไหนอันนี้ถามผมได้เลย ผมทำคลิปสรุปให้เลย สวัสดีคนดู6คนด้วยนะครับ สวัสดีครับ คือถ้าคนคอมเมนต์อะไรมาเงี้ยเดี๋ยวผมทำคลิปสรุปอะไรให้หมดเลย เพราะมันก็เป็นคอนเทนต์กับตัวเองด้วย แล้วก็ให้ความรู้กับผู้คนที่เล่นยังไม่ค่อยเก่ง แต่อันนี้ก็คำเดิมนี่หว่าเราจะอ่านซ้ำทำไมกัน ขอโทษนะขอโทษจริงๆ ถ้าพรุ่งนี้ stream ได้เดี๋ยวจะ stream อีกวันนึงแล้วกันแต่คือถ้าแฟนไม่อยู่แล้วก็นั่นแหละก็คือผมไม่ได้ stream แล้วคือผมต้องเก็บตังค์อ่ะเก็บตังค์ตัวเองเพื่อซื้อ iPhone นั่นแหละก็คือก็ฝากช่อง YouTube นะครับเพื่อเป็นการ ติดเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะได้ตังค์จากช่องแล้วกันนะเพื่อซื้อ iPhone มาใช้ <laughs> ถอนเสาเปล่าเอ้ยอะไรทำอะไรไอ้ทำอะไรไอ้ชายเอ็งรีบปาไฟไปถึงไหน แปลว่ามันมาด้วยกันแปลว่ามันมาด้วยกันมันมาด้วยกันไอ้นี่แม่งช่วยกันแม่งปาแฟดเฉยเลย ชำเลืองคอมอง เอ้าอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ใช่ใช่ผมนึกสะ ผมว่ามีสาระมากๆได้ความรู้เยอะเลยครับ ใช่โอเคครับผม หรือโอ้โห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 จะอธิบาย <laughs> กำลังจะอธิบายเลย จะอธิบายว่ายังไงดี คือก็สามารถเล่นกับผมได้ด้วยนะครับผม ตามชื่อ FB แล้วก็ FirstBlood เลยครับผม แต่ว่า add ผมมาเดี๋ยวผมก็เล่นเพื่อนเลย <laughs> เอานี้นะขอแกล้งพวกเขาก่อน อยากเอาแต้ม อ๋อพับไม้ไม่เข้าไม้อ่ะเพื่อน <laughs> โอ้สายเข้าไม้ไม่เข้าไม้โอเคเลยคนหนึ่ง ผมก็เล่นเกมนี้มาจะ6 ปีแล้วไงคือแบบ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกเรื่องเกี่ยวกับระบบเกมหรือตัว perk อะไรเงี้ย ก็คือศึกษาจากคนอื่นเอาหรือถามพวกคนที่แบบเล่นเยอะๆมาก่อนเราก็เหมือนแบบว่าผมก็อยากถ่ายทอดให้คนอื่นแบบ จะพูดยังไงดีวะก็คืออยากถ่ายทอดความรู้แบบที่ผมได้มามาให้คนอื่นรู้ด้วยไม่ใช่แบบงกงกมันก็ไม่สนุกดีเจอแต่คนแบบเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะ ใช่ไหม เออเราก็ต้องแบบเจอเกมตึงๆมั่งธรรมดาโอเค ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมถึงผมต้องเอียงตัวดูดเพราะเอียงตัวดูดอ่ะมันดูดไวมากมันไม่เหมือนกับไมเคิลที่แบบว่ายืนตัวตรงครบธงชาติแล้วดูดอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยเกม <laughs> มันสปินไปเลยครับพี่ชาย ไอ้เหี้ยเอาเดินทำไมเดินทำไม เองก็เดินทำไมเอา stealth นะ ยิ้วหายตัว เอายัง perfect ได้อยู่โอ้โหสาดเข้ากำแพงแล้วนะ ใช่ใช่ครับมีสาระมากได้ความรู้เยอะอ๋ออันนี้อ่านแล้ว เราจะอ่านซ้ำทำไมอีกไม่เข้าใจ moonwalk ไป เทคนิคหนึ่งก็อยากให้สอนด้วยนะก็คือการ moonwalk เห็นปะ moonwalk เนี่ยปึ๊บ moonwalk ปุ๊บแล้วก็ตี moonwalk moonwalk ปึ๊บแล้วก็ตี เนี่ยคือมันดีมากเลยการ moonwalk อ่ะมันเป็นการหลอกไฟต่อให้คนเก่งๆเจออ่ะก็ต้องมีหลงบ้างผมอยาก stream แบบนี้บ้าง ต่อสอนผมในแชททีได้ไหมครับ อยากสอบถามว่า คนที่ถามอยู่นี่คือใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรครับ ผมอยากแนะนำจริงๆก็คือ iPhone นะ ไม่ต้องทำ เขาดิ้นหลุดได้ไงกัน เขาลงห้องใต้ดินเขาลงห้องใต้ดินทำไมเขาลงไปห้องใต้ดินทำไม แอบ <laughs> ยอมเหรอทีโรลาบเลย A93 Oppo พอเป็นไปได้ไหม Oppo A3 เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอ search หาก่อน มันใช้ Snap ตัวมันใช้ CPU ของตัวอะไรไอ้ GPU ของตัวอะไรครับ ก็คือ Android ผมไม่ค่อยอยากแนะนำในเรื่อง stream นะ ต่อให้เป็นโทรศัพท์แรงๆก็จริงอะ ด้วยการที่แบบว่ามันต้องใช้ Capture Card คอมต้องแรงอีกหน่อยนึง อย่างเงี้ย มันต้องใช้คอมเลยนะ อันนี้ที่ผมใช้อยู่ก็คือใช้คอมนั่นแหละเห็นป่ะนะ ผมขยับภาพนี้ได้ก็คือผมใช้คอมลาก ผม stream ผ่านคอมก็คือเอา iPhone มาแชร์จอด้วยการต่อสาย USB สุดยอด โดด อะไรวะ อะไรของเองเนี่ยเนย <laughs> พี่อ่านไม่ได้เลย คือถ้าเราไม่มีคอมเนี้ย เราจะ stream ยากมาก แต่คือมันก็ยังมีตัวช่วยอยู่ก็คือ Steam Omelet เขาเรียกใช่ Omlet เปล่าวะ อะไรสักอย่างไอตัว M นำหน้าที่เป็นตัวจอยสีส้มๆอ่ะ อันนี้ยัง stream ได้อยู่แต่ต้องเป็นโทรศัพท์ที่นั่งแรงจริง กับต้องใช้ Capture Card กับ Sound Card เป็นตัวกลางเพื่อให้ได้ยินเสียงเกมและเสียงตัวเราด้วย แต่คือถ้าเรามี iPhone กับคอมไม่ต้องใช้เลย ไม่ต้องใช้ตัวที่ผมบอกเลยก็คือไม่ต้องใช้ Capture Card ไม่ต้องใช้ Sound Card